ซ้ายเนียนตาจากเมืองเกินร้อยครับส่วนน้ำเงินครับนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษครับ เทพมีชัยโอ้ชื่อเพราะเหลือเกินคุณเพียรีครับ เทพมีชัยวันดีเกษตรหรือว่าเทพมีชัยช่างนุ่นศรีสะเกษครับ โหเนี่ยโอ้โหเอาเรื่องครับ นี่ครับไฟที่แล้วก็
ช่างนุ่นศรีสะเกษ
ใช่ครับไฟที่แล้วแบงค์ไทยนี่โชว์ฟอร์มไว้ประทับใจครับถึงแม้ว่าจะแพ้ไปครับสู้ได้สุดฤทธิ์สุดเดชครับ
เรียกว่า เรียกว่ามีความสุขไปแล้วนะครับคู่แรกนะครับช่างนุ่นศรีสะเกษนี่บั้งไฟโก้ โอ้เอาชนะ โคชิวอวันชัยไปได้อ่ะสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับ กรรมการชนินนะครับ ดูนะครับโอ้โหเรียกว่าหนาบึกด้วยกันทั้งคู่ ฝ่ายแดงนี่มวยซ้ายนะครับแบงค์ไทยขวาเป็นของเทพมีชัยครับรูปร่างดูจะได้สูงได้ลอยกว่าหน่อยครับ
ซ้ายกับขวาครับใครจับจังหวะก่อนได้เปรียบแน่นอนครับมวยคู่นี้โอ้ยขวามาก่อนครับ ขวาทักทายนักชกรุ่นพี่ครับ แบงค์ไทยขยับโยกวางแข้งซ้ายคืนมาแล้วแม่จังหวะทันกันมวยคู่นี้เป็นมวยแข้งด้วยกันทั้งคู่ครับร้อยเอ็ดเจอกับศรีสะเกษครับ
อ่ะทักทายกันแบบนี้ครับยกแรกครับ คุณมาผมคืนครับ ขยับปุ๊บก็เตะคืนนะครับ แบงค์ไทยเตะซ้ายครับเทพมีชัยแทงครับ แทงครับแทงเข้าไปครับอืมอ้าว สอแววอีกคู่หรือเปล่าครับ คู่ที่แล้วไม่ครบยกเดี๋ยวเที่ยวคู่นี้เดี๋ยวดูครับเชื้อติดต่อกันมาหรือเปล่าครับ
ซ้ายกับขวานะครับ เล่นกันหนักๆเลยนะครับซ้ายกับขวาตั้งแต่ยกแรกขยับเข้าไป ดูว่าแบงค์ไทยนี่มีแข้งซ้ายแรงนะครับเทพมีชัยก็มีแข้งขวา แต่ว่าจังหวะมันยังไม่ได้นะครับค่อยๆขยับไปเรื่อยนะครับแบงค์ไทย
นี่ครับต้องคลำเป้าให้เจอครับมาแล้วแข้งซ้ายแบงค์ไทย หัวแข้งซ้ายหนักๆครับขู่รุ่นน้องไปก่อน เตะซ้ายเสร็จเดินติดตามผลงานทันทีครับ แบงค์ไทยศิษย์สั่งปราบแบงค์ไทยอภิจิตศักดิ์ครับ โอ้ซ้ายวันนี้เริ่มจะทำงานได้ครับเริ่มจะคลำเป้าเจอ ขยับโยกเดินขู่ทันทีครับแบงค์ไทย
คู่ก่อนหน้าจบยกสามนะครับ คู่นี้เดี๋ยวดูครับซ้ายเตะครับโอ้โห เสียงดังฟังชัดเลยแหละครับ แต่ว่าเทพมีชัยก็เสียบคืนเหมือนกันนะครับ แบงค์ไทยขยับเข้าไปครับ เตะไม่เตะครับเตะไม่เตะครับก้าวไพพยายามจะสับศอกครับ
โอ้โหขยับเข้าไปนี่กระโดดฟันศอกดื้อๆเลยนะครับมีแข้งซ้ายดูจังหวะการจับเทพมีชัยวงในมีลูกขวางเข้ามาด้วยนะครับตีไม่ถนัดกรรมการชนินต้องแยกก่อนแล้วครับ มาดูจังหวะนี้นะครับยังคงเดินตลอดนะครับ ค่อยๆขยับเข้าไปมีหลอกด้วยนะครับขยับหลอกออกหมัดซ้าย อาวุธหนักๆนี่ก็ดูว่าแข้งซ้ายแหละครับ
นี่ครับแบงค์ไทยวางแข้งซ้ายครับเทพมีชัยนี่รับแข้งซ้ายแล้วจับในเสียบขวาคืนครับ เรียกว่าการลงทุนต้องมีความเสี่ยงครับเอาละครับซ้ายอีกครั้งหนึ่งครับแบงค์ไทย เติมไปเรื่อยๆครับเติมไม่ให้ขาดครับแบงค์ไทย เทพมีชัยเตะขวาคืนเอาละครับมีมาเหมือนกันครับแข้งขวา จะรับฝ่ายเดียวก็ไม่ใช่แล้วครับต้องมีคืนแข้งขวาคืนมาบ้างครับ
ดูนะครับขยับเข้าไปซ้ายเนี่ยหนักๆเทพมีชัยก็มีแข้งขวานะครับคอยโต้คืนนี่ยืนกันใกล้ๆครับไม่หนีโอ้โหดูครับรูปร่างได้เปรียบนะครับเทพมีชัยเวลาออกก็ออกหนักๆเหมือนกัน แข้งขวาแข้งซ้ายเริ่มทำงานเริ่มโต้คืนหนักๆแล้วนะครับเกมการชกเปิดเกมกันแบบนี้นะครับเชื่อว่าโอกาสที่จะไม่ครบห้ายกนี่ก็มีให้เห็นแล้วครับมวยคู่นี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สองครับ
มาชมยกที่สองกันต่อครับ เกมการชกกำลังดุเดือดครับเปิดฉากมาเทพมีชัยวางแข้งขวาทักทายไปก่อนครับ ยกแรกนี่สงวนท่าทีเล็กน้อยครับอ้าวแล้วแม่ประสานแข้งกันครับเสียหลักครับทางด้านเทพมีชัย แบงค์ไทยรับแข้งขวาหนึ่งดอกก็พยายามจะวางแข้งซ้ายคืนครับ ซ้ายกับขวาศาสตร์มวยไทยบอกว่าต้องออกก่อนครับออกก่อนได้เปรียบ
อ่าเดี๋ยวดูครับใครจะชิงออกก่อนครับ
ดู
แม่นไหมหนักไหม นี่ครับซ้ายเจาะล่างไปครับ ซ้ายเตะแล้วถีบครับ กินเปล่าไปแล้วครับแบงค์ไทย ขยับเข้ามาอ้าวนี่ครับ พยายามออกขวามาเหมือนกันนะครับออกพร้อมๆกันครับ ออกกลางลำตัวมาเทพมีชัยนี่ครับแข้งขวาท่อนแขนเลยครับแท่งท่อนแขนอีกทีหนึ่งเอา
เทพมีชัยตัวใหญ่นะครับแต่ว่าต้องขยันออกนะครับออกแต่ละเม็ดนี่ก็หนักๆแรงๆทั้งนั้นนะครับโอ้โหเตะเข้าไปต้นแขนนี่หลายเม็ดเลยนะครับมาดูกันว่าจะทำอย่างไรแล้วครับแบงค์ไทย โดนต้นแขนนี่ดูนะครับโดนไปเยอะนะครับแล้วก็พยายามจะเบียดขยับเข้าไปเตะเจาะยางเหมือนกันเอาคู่นี้หนักๆทั้งนั้นนะครับ
แลกกันแบบนี้มีคำถามว่าจะครบยกหรือเปล่าครับ แบงค์ไทยรับแข้งขวามา สามสี่ เมตรพยายามเดินชิงเหลี่ยมหันมาจังหวะ ชิงวางแข้งซ้ายครับอ้าวซ้ายเติมเข้ามาซ้ายกับขวาแม่น่าชมเป็นอย่างยิ่งครับมวยคู่นี้ครับสุดท้ายแล้วใครจะอยู่ใครจะไปครับ
เดี๋ยวขยับเข้าไปครับซ้ายเตะลำตัวครับซ้ายของแบงค์ไทยนะครับ บางทีแกก็มีมองกลางลำตัวแล้วเตะข้างล่างบ้างครับเตะซ้ายไปเจอขวาโต้คืนมาครับซ้ายกับขวาแลกกันอยู่ครับตอนนี้ครับ
โอ้โหซ้ายกับขวานะครับต่างฝ่ายต่างโดนแล้วก็โดนกันหนักๆแรงๆทั้งนั้นนะครับ แบงค์ไทยค่อยๆขยับเข้าไปเตี้ยสั้นกว่าต้องลงทุนโอ้โหแข้งขวาดอกนี้นะครับมันเต็มชายโครงจริงๆแล้วครับของเทพมีชัยเอาดูนะครับถึงกับหมุนไปเลยเริ่มจะได้ใจด้วยนะครับเทพมีชัยขยับเข้าไปแต่ว่า ต้องขยันออกนะครับโอ้เตะขวาแรงนะครับแต่ไม่ค่อยขยันออกเท่าไหร่ครับ
นี่นะครับต้องมีการเติมเกมมากกว่านี้ครับเทพมีชัย อาวุธนั้นดีอยู่แล้วครับแต่ความถี่ต้องมีมากกว่านี้เหมือนที่พี่อาลีบอกครับอ้าวแล้วครับแข้งขวามาแล้วครับออกมาทีบรรดาแฟนมวยก็ส่งเสียงฮือฮาครับอ้าวแบงค์ไทยวางแข้งซ้ายซ้ายขึ้นมาจากทางด้านเทพมีชัยครับ เกมเริ่มจะมีความเข้มข้นขึ้นมาครับ มวยตัวใหญ่ออกอาวุธแต่ละครั้งโอ้โหเสียงดังสนั่นหวั่นไหวครับ
นี่ครับซ้ายครับเดินเข้ามาเตะกวาดซะเลยครับแบงค์ไทยครับ กะเอาให้ล่วงเลยครับแต่ว่าเทพมีชัยยังยืนอยู่ได้ครับ ขยับเข้าไปครับแบงค์ไทยขวามาหลบได้ซ้ายทำโทษครับ แล้วยังมีซ้ายสุดท้ายเติมมาเอาขวาขวาเตะเข้าไปครับซ้ายก็มาขวาก็มากระสอบซ้ายหรือเปล่าครับกระสอบซ้ายหรือเปล่า
นี่แหละครับพอมาแต่ละเม็ดนี่มาแรงๆถ้าขยันออกแบบนี้นี่สายต่ำจะได้ทำงานหรือเปล่าอ้าวมีลูกขวางด้วยนะครับวงในพักกัน เอาละครับมาดูกันนะครับยกนี้นี่น่าจะเห็นอะไรดีๆนะครับออกมาเปิดเกมเลยครับเทพมีชัยโอ้มาวงในก็เบียดปล้ำในตีนะครับจังหวะการจับไม่ธรรมดาด้วยนะครับโอ้โหดูจังหวะการจับแล้วมีโดนศอกโดนศอกเข้าไปโอ้โห
นอนดีกว่า
เอา ไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวโอ้โห แบงค์ไทยนี่เร็วเอาเลยครับกรรมการ โอ้โหยุติการชกเลยนะครับ จับตาดูดีๆออกฤทธิ์อีกแล้วครับ
<laughs> นี่นะครับ game over ครับเทพมีชัยต้นยกนี้ไม่ทันตั้งตัวครับโดนสารพัดอาวุธจากแบงค์ไทยอปิติศักดิ์และแบงค์ไทยศิษย์สั่งปราบครับ สำเร็จโทษไปในต้นยกที่สามเท่านั้นเองครับ นี่ครับโอ้โหสับมาเป็นพายุครับ ปิดบังได้บ้างไม่ได้บ้างสุดท้ายแล้วไปไม่รอดครับรับเยอะเหลือเกินครับมามาเร็วมาไวครับ
โอ้โหเรียกว่ามานี่มาเป็นชุดเลยนะครับศอกเม็ดสุดท้ายนี่จังจริงๆเลยครับเรียบร้อย